ใครเคยเจอเบอร์แปลกๆที่โทรเข้ามาแล้วแจ้งเราว่าเป็นตำรวจมาขอตรวจสอบบัญชี หรือว่าเป็นบริษัทส่งของที่บอกว่าคุณมีสินค้าผิดกฎหมายอยู่หรือเปล่าครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นกลโกงครับที่ตอนนี้ทางมิจฉาชีพเนี่ยเลือกใช้การโทรศัพท์เข้ามาเพื่อหลอกล่อให้เรามีการโอนเงินครับ เคสแบบนี้ครับมันเริ่มใกล้ตัวเข้ามาเรื่อยๆ อย่างล่าสุดเนี่ยก็มีน้องที่ออฟฟิศพี่สาวผมเจอนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายกรณีที่มีการล่อหลอกคล้ายๆกันนะครับ วันนี้ทาง droidsans ก็เลยขอรวมเอาเคสที่เคยเกิดขึ้นนะครับผมพร้อมกับรูปแบบที่เขาใช้มาหลอกล่อเอาเงินเราไปนะครับ เพื่อที่ว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับทราบกัน แล้วก็สามารถเอาไปแชร์ต่อ เพื่อเตือนเพื่อนๆญาติๆพ่อแม่พี่น้องกันได้ ไม่ให้หลงกลเป็นเหยื่อเหล่ามิจฉาชีพเหล่านี้ครับ ในตอนนี้นะครับผมรูปแบบที่เขาจะโทรมาหลอกให้เราโอนเงินเนี่ยมีทั้งหมด 3 รูปแบบด้วยกันนะครับ อย่างแรกก็คือการที่แจ้งว่าเราเนี่ยเป็นคนทำผิดกฎหมายครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตามนะครับ โอนเงินบ้าง รับสินค้า มีพวกสิ่งของส่งมานะครับ ทุจริตนู่นนั่นนี่นะครับ อันนี้คือรูปแบบแรกครับ รูปแบบที่ 2 ก็คือการที่มาหลอกให้เราไปทำงานนะครับ บอกว่าไปร่วมธุรกิจไปเป็นพนักงานของระบบนี้บริษัทนี้นะ ซึ่งอาจจะเป็นระบบชื่อดังนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีการหลอกล่อให้เราโอนเงินเข้าไปครับ รูปแบบที่ 3 นะครับ อันนี้คนแก่จะโดนกันเยอะก็คือการโทรเข้ามาปลอมตัวหลอกว่าเป็นลูกเป็นหลานนะครับ เสร็จแล้วก็จะหลอกให้มีการโอนเงินออกไปให้ลูกหลานตัวเอง คือจริงๆก็ต้องบอกว่านะครับ พวกมิจฉาชีพเหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ไปรับสายไม่ไปคุยด้วยนะครับผมมันก็จบแล้วแหละ แต่ว่าหลายๆท่านที่ยังไม่รู้นะครับผมรวมถึงเขาก็มีกลเม็ดต่างๆ ในการโทรพูดคุยกับเรานะครับ หลอกล่อเป็นตำรวจบ้างนะครับ อย่างเช่น กรณีแรกนะครับผมที่เขาชอบโทรมาแจ้งว่าเราเป็นคนทำผิดกฎหมาย คือต้องบอกนะครับว่าพวกมิจฉาชีพที่เขาโทรมาล่อหลอกเราแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไม่รับสายไปนะครับตั้งแต่แรกเลยหรือว่ารับแล้วก็ไม่พูดคุยต่อ มันก็จบแล้วใช่ไหมครับ แต่ด้วยรูปแบบที่เขาทำมาหลอกเรานะครับ ปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ บอกว่าเราจะโดนฟ้องโดนแจ้งจับ อันนี้หลายคนตกใจกลัวกันนะครับ เพราะว่ากลัวว่าจะทำผิดกฎหมายแล้วก็จะโดนจับเข้าคุกกันทำให้คนที่รู้ไม่ทันครับก็จะหลวมตัวไปฟัง แล้วก็ทำตามแพทเทิร์นที่เขาออกแบบเอาไว้ ถ้าเกิดจะไปไล่ดูนะครับ รูปแบบที่บอกว่าเราเป็นคนทำผิดกฎหมายเนี่ยช่วงแรกครับ มันจะเป็นการโทรมาโดยอ้างอิงว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ จากสน.นั้นสน.นี้นะครับ เสร็จแล้วก็บอกว่าเราเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจผิดกฎหมาย มีการอ้างอิงว่าบัญชีของเรานะครับ ถูกนำไปเกี่ยวพันกับพวกที่มีการค้ายาทำผิดกฎหมายบ้างนะครับ หรือว่าพวกแรงงานอะไรแบบนี้ เสร็จแล้วก็จะขอทำการตรวจสอบบัญชีเราครับว่าบัญชีคุณเนี่ยเงินที่ได้เข้ามาเนี่ยเป็นจริงหรือปลอมนะครับ อยากให้โอนเข้ามาตรวจสอบหน่อย โดยเราเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ อยู่สน.นั้นนี้เช็คได้เลยนะครับ ถ้าเกิดยังไงแล้วคุณไม่โอนมาให้เราตรวจสอบนะ โดนอะไรครับ จะมีการสั่งฟ้อง มีจดหมายมีหมายศาลไปถึงที่บ้าน เสร็จแล้วก็จะวุ่นวายในกระบวนการต่างๆ คุณก็ต้องไป แจ้งความไปดำเนินการพวกนี้นะครับ เรียกว่ามีการหลอกล่อนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่ทันเนี่ยก็จะโดนหลอกให้โอนเงินไปเพื่อทำการตรวจสอบครับ มันมีที่ไหนแล้วโอนเงินไปตรวจสอบไม่มีทางหรอก ตลกแล้วนะครับ คือก็จะมีการเตือนว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะไม่มีการมาโทรศัพท์เพื่อแจ้งว่าคุณจะโดนกรณีแบบนี้แบบนั้นกับบัญชีนี้บริษัทนั้นแน่ๆ เพราะว่าเรื่องพวกนี้เขาสามารถตรวจสอบได้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งการอ้างอิงเป็นตำรวจมาจากสน.เนี่ยมันเกิดขึ้นประมาณ 3-4 เดือนที่แล้วนะครับ เสร็จแล้วพอคนรู้เข้าเยอะๆเขาก็เลยเลิกใช้วิธีการแรกนี้ไปแล้วครับ มันก็เลยเกิดเป็นเวอร์ชั่นที่ 2 ตามมานะครับ เกี่ยวกับการทำผิด โดยเปลี่ยนจากตอนแรกที่โทรมาจากตำรวจ ให้กลายเป็นอะไรครับ โทรมาจากหน่วยงานอื่นๆ เช่น คุณอาจจะมาจากบริการขนส่งสินค้า ซื้อสินค้า พัสดุต่างๆ โทรมาแจ้งว่าอันนี้นะครับโทรมาจากบริษัทขนส่งสินค้า แล้วก็บอกเราว่าคุณมีพัสดุที่สั่งซื้อมา มันผิดกฎหมายจ่าหน้าคุณมาเลยเป็นชื่อคุณนี่แหละ คุณต้องไปทำการเคลียร์ออกของข้างในเนี่ยเราแกะออกมาแล้ว เจอว่าเป็น ยาเสพติดบ้างนู่นนั่นนี่บ้างนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ไปเคลียร์กับสน.นั้นนี้นะครับ ก็จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย แต่เนี้ยพอเป็นบริษัทเขาก็ไม่เชื่อไงก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะส่งเรื่องต่อไปให้นะครับที่สน.นี้ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการทำผิดกฎหมายเกิดขึ้น และเดี๋ยวตำรวจจะโทรมาอีกทีนึง นั่นไง มันกลายว่ามี2 step ครับ เอาพวกบริการส่งของหรืออะไรต่างๆ ที่เราอาจจะใช้บริการอยู่ครับ อาจจะมีการสั่งซื้อออนไลน์ไปรอของส่งมานะครับ มันก็เลยมาเข้ารูปแบบนี้แทน เสร็จแล้วตำรวจปลอมก็โทรมาหาเราครับว่าสินค้าที่ทางบริษัทนี้แจ้งมา คุณรู้หรือยัง รู้แล้วใช่ไหมโอเคนะ มันผิดกฎหมายนะ คุณต้องทำการครับมาแจ้งความที่สน.นะครับผมแล้วก็มีการไล่ถามด้วยว่าข้อมูลคุณเนี่ยโดนหลุดไปใช้งานใช่ไหม คุณเคยไปกรอกข้อมูลในเว็บไซต์ต่างๆ หรือเปล่านะครับ ซึ่งข้อมูลที่เขาได้จากเราไปนะครับ มันจะเป๊ะมากๆ ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ถามว่า ของคุณเนี่ยน่าจะโดนกรณีข้อมูลหลุดใช่ไหม เหมือนกับว่าจะไม่ได้มาอ้างอิงแค่เป็นเคสเดียวว่ามีของผิดกฎหมาย แต่จะมีการออกลักษณะเหมือนกับเป็นตำรวจช่วยสืบสวนเคสให้ด้วย ว่าคดีของคุณเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไง จะมาระมัดระวังได้ยังไงนะครับ แต่ก็จบที่ประมาณเดิมครับ ก็คือจะมีการพูดถึงเรื่องของบัญชีของเรา มีการโอนเงินผิดรูปแบบหรือเปล่า ต้องมีการโอนเงินให้ตรวจสอบไหมนะครับ หรือว่าจะแก้ไขคดีนี้ได้ยังไง โอนเงินมาเดี๋ยวเราปิดเรื่องหลังบ้านให้ จะได้ไม่ต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาลกันนะอันนี้ก็เป็นรูปแบบหนึ่งที่เขาเปลี่ยนจากการที่เป็นตำรวจโทรมาโดยตรง กลายเป็นว่า มีเจ้าหน้าที่มีบริษัทที่ 2 ที่ 3 ที่เราอาจเคยใช้บริการนะครับเข้ามาหลอกล่อเพิ่มอีก1 step เพราะฉะนั้นนะครับอันนี้ก็ต้องระวังเหมือนเดิมคือให้พึงระวังไว้เลยว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะไม่มีการโทรมาหาเราโดยตรงหรือว่าโทรมาเพื่อติดตามคดีอื่นๆที่เราไม่เคยทำคือคุณรู้แล้วนี่ว่าคุณไม่เคยไปทำธุรกิจอะไรผิดกฎหมายเลยนะครับเราไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรแบบนี้อยู่ดีๆจะมาฟ้องเราจะมาจับเรามันทำไม่ได้อยู่แล้วถ้าไม่มีหลักฐานเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือไม่คุยไม่รับสายนะครับอะไรก็ตามอย่าไปยุ่งเลยดีกว่าอันนี้ก็เป็นวิธีแบบแรกนะครับที่มิจฉาชีพเขาเอามาหลอกเราว่าเราทำผิดกฎหมายครับคราวนี้มาดูรูปแบบถัดไปก็คือเรื่องของการชวนทำธุรกิจดีกว่าว่าเป็นยังไง รูปแบบที่2นะครับที่มีการหลอกให้โอนเงินก็คือมีการชวนให้ทำธุรกิจออนไลน์ครับอาจจะเป็นการโทรเข้ามาหรือการส่ง SMS เข้ามาเพื่อให้เขาไปสมัครก็ได้ ทั้ง2แบบนี้นะครับจะมีรูปแบบคล้ายกันก็คือเขาจะมีหน้าเว็บไซต์ที่ปลอมมาอาจจะเหมือนไม่เหมือนก็แล้วแต่นะครับแต่เราสามารถกดเข้าไปในระบบได้ลงทะเบียนเรียบร้อยปุ๊บนะครับก็พร้อมใช้งานเลยคุณสามารถจะเข้าไปนะครับกดดูสินค้าลองสั่งตามออเดอร์พอสั่งครบตามจำนวนหรือว่าใช้งานครบแล้วนะครับจะมีเงินในระบบที่เป็นชื่อคุณเลยนะ ว่าโอเคคุณทำเสร็จแล้วคุณได้เงิน500บาท 1,000 บาทก็ว่าไปนะครับแล้วก็หลอกล่อไปเรื่อยครับทำไปสิต่อไปสิเฮ้ยตอนนี้ 5,000 แล้ว เฮ้ยยังไงล่ะอยากได้เงินใช่ไหม อยากเอาตังค์ออกมาจากไอ้นั้นใช่ไหม โอเคแต่ว่ายอดเงินเนี่ยในระบบมันยังไม่พอกับการถอนออก คุณจะถอนออกได้เมื่อครบเท่าไหร่อ่ะหมื่น 20,000 30,000ทำยังไงครับ โอนเงินเข้ามาให้เราเสร็จแล้วพอมันครบยอดคุณสามารถถอนออกได้ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเงินเข้ามาเนี่ยคุณสามารถทำกิจกรรมสั่งออเดอร์สั่งของเพิ่มได้นะแล้วเงินก็จะเพิ่มขึ้นใน account คุณอีก เบื้องต้นอาจจะโอนก่อน10,000โอนไป10,000เสร็จปุ๊บทำกิจกรรมเพิ่มในระบบครับเงินจาก 5,000 ตะกี้นี้เพิ่มขึ้นเป็น 15,000 เป็น 25,000 โอ้โหคราวนี้แหละถ้าเกิดอยากให้ครบยอดนะโอนเข้ามาเติมดิเดี๋ยวครบ 50,000 ถอนได้แต่เอาจริงแล้วคุณจะโอนเข้าไปเท่าไหร่ครับมันก็ถอนไม่ได้เพราะมันเป็นระบบปลอมมันปลอมตัวเลขขึ้นมาหลอกว่าเราทำธุรกิจกับเขามีเงินในระบบ เป็นตัวเลขเท่านั้นแต่ว่าไม่มีเงินจริงครับเราโอนเข้าไป 10,000 20,000 30,000 กะว่าจะถอนได้ตอนประมาณ 50,000 บาทหรือ100,000เมื่อถึงเวลาครับพอยอดถึงแล้วเขาก็จะบ่ายเบี่ยงครับว่าทำไม่ได้ติดธุรกิจตรงนั้นตรงนี้อาจต้องปรับยอดเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงเพราะว่าทางบริษัทแม่สั่งมาอะไรก็ว่าไปครับสุดท้ายแล้วครับก็คือเงินที่เราโอนเข้าไปหายครับไม่สามารถติดตามคืนได้ มาถึงรูปแบบที่3ครับอันนี้ก็คือส่วนมากจะเป็นการหลอกผู้สูงอายุกันซะมากกว่านะครับโดยจะเป็นการปลอมตัวเข้ามาบอกว่าเป็นลูกเป็นหลานโทรเข้ามานะครับคือถ้าเกิดโทรไปแล้วคนรับสายเป็นคนแก่เขารู้จากเสียงได้เลยเขาบอกว่านี่จำได้ไหมหลานเอง อันนี้ต้องระวังมากๆครับบางคนจะสวนกลับไปเลยว่า อ๋อหลานนั่นหลานนี่ นั่นใช่คือบอกชื่อเขาไปเลยอ่ะเขาไม่ต้องมีการรู้ชื่อลูกหลานเราด้วยซ้ำนะครับคือบางทีคนแก่ก็แบบว่าคิดถึงใครอยากคุยกับใครก็เผลอพูดชื่อออกไป ครับอ๋อหลานพัดใช่ไหมหรือว่าหลานเก่งใช่ไหมปรากฏว่าเขาก็สวมรอยเลยครับอ๋อใช่แล้วนี่คือหลานพัดเอง ไม่ได้คุยกันตั้งนานเป็นยังไงบ้าง ที่เบอร์เนี้ยอาจจะไม่ขึ้นชื่อก็เพราะว่ามือถือพังก็เลยเปลี่ยนเบอร์แล้วตอนนี้ แล้วก็มีการคุยถามสารทุกข์สุขดิบไปครับเสร็จแล้วก็จบครับยังไม่มีอะไรในวันแรก แค่บอกให้เขาเมมเบอร์ก่อนเพื่อครั้งต่อไปโทรกลับมาจะได้อ้างตัวและก็เบอร์ที่ขึ้นบนหน้าจอเนี่ยก็จะขึ้นว่าเป็นเบอร์หลาน อันนี้ถ้าเกิดว่าไหวตัวทันครับโทรเช็คกับเบอร์เก่าหรือว่าเบอร์ของหลานจริงๆได้มันก็จบแหละนะครับแต่บางครั้งเราก็อาจจะไม่ได้ติดต่อกันนานหรือว่าเบอร์ที่สาหลานใช้เนี่ยก็อาจจะลืมไปแล้วนะครับก็โดนกันหลายต่อแล้วครับคราวนี้ พอวันแรกโทรคุย save เบอร์เรียบร้อยถัดมาก็จะเป็นการโทรมาเริ่มขอยืมเงินไปทำธุรกิจเดี๋ยวโอนคืนให้ซึ่งช่วงแรกครับเขาโอนคืนให้แน่นอนอยู่แล้วอ่ะขอยืม 5,000 ยืม 10,000 โอนคืนกลับภายใน24ชั่วโมง ก็วันถัดมาก็โอนคืนกลับมาให้เพื่อทำอะไรครับเพื่อซื้อความเชื่อใจว่าโอเคแหละคงเป็นหลานจริงๆยืมเงินไปก่อนแล้วโอนคืนกลับมานะครับเสร็จแล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นครับเขาก็จะเริ่มขอยืมเงินในวงเงินที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคราวนี้แหละ ไม่โอนกลับให้แล้วนะครับโอนแล้วไปเลย หายไปเลยนะครับบางคนบอกว่าเอ๊ะแล้วตอนที่โอนน่ะไม่แปลกใจเหรอว่าชื่อบัญชีมันเป็นคนละคนกันอันนี้เขามีวิธีการอ้างอยู่แล้วครับว่าอ้างว่าต้องโอนให้เจ้านาย โอนเข้าบัญชีของที่บริษัท ก็จะเป็นคนรับคนละคนกับชื่อหลาน อันนี้คือต้องบอกว่าด้วยความที่บางที ผู้สูงอายุเขาอาจจะแบบหลงๆลืมๆบ้างหรือไม่ก็ไว้ใจนะครับ คิดว่าเป็นลูกเป็นหลานแหละก็โอน ออกไปเพราะว่าช่วงแรกมันก็ได้กลับคืนมานี่โอนให้ยืมไปแป๊บเดียวเองอ่ะไปหมุนเงินกลับมาก็คืนมาแล้วไงแต่คราวนี้พอยอดมันสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเขาไม่โอนกลับมาก็หายไปเลยครับเงินเรียบร้อยแล้ว นี่ครับก็เป็นรูปแบบที่มิจฉาชีพนะครับตอนนี้กำลังใช้นะครับการโทรศัพท์เข้ามาเพื่อล่อหลอกให้เรามีการโอนเงินออกไปนะครับก็คือต้องระมัดระวังกันให้ดีขึ้นเอาจริงผมว่าคนที่ติดตามข่าวสารต่างๆครับอัปเดตตลอดเนี่ยน่าจะรู้ ข่าวพวกนี้นะครับและถึงเวลามีคนโทรมาก็จะตัดสายไม่คุยหรือว่าปฏิเสธทุกอย่างไปแล้วนะครับจะเห็นว่าหลังๆก็มีคนเริ่มแชร์นะครับคลิปที่แบบว่ามันโทรมาอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวคุยเล่นดีกว่านะครับแล้วก็คุยเล่นไปไม่โอนเงินให้ไม่ทำตามนะครับอันเนี้ยก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วนะครับผมก็คือถ้าเกิดเรารู้จักระมัดระวังนะครับรอบคอบเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ให้ดีขึ้นเนี่ยก็น่าช่วยให้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเหล่านี้นะครับ คือต้องระวังไว้แหละว่าเรื่องของพวกข้อความต่างๆหรือเบอร์โทรศัพท์เนี่ยตอนนี้มันสามารถปลอมแปลงได้ระดับหนึ่งครับอาจจะมีการใช้ระบบแจ้งตัวตนมานะครับจากเบอร์โทรศัพท์ว่าเป็นเบอร์นี้แต่ขึ้นอย่างอื่นมาเป็นข้อมูลอย่างเช่นอาจจะขึ้นเป็นสถานีตำรวจสน.พวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็รวมถึงพวก SMS ด้วยที่สามารถหลอกเราได้ว่ามาจากบริษัทนั้นนี้นะครับโดยการใช้ตัวของระบบ IT นี่แหละในการหลอกเข้ามาคือต้องบอกแหละครับว่าตัวเราเองรู้ดีที่สุดนะครับว่าเราไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจหรือการทำอะไรที่ผิดกฎหมายอยู่แล้วนะครับการที่อยู่ดีจะมีคนโทรมาแจ้งเราว่าเอ้ยคุณสั่งของผิดกฎหมายมานะหรือว่าเป็นตำรวจโทรมาเพื่อขอตรวจสอบเส้นทางเดินบัญชีเงินในบัญชีของเราเนี่ยมันไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้วครับเรื่องพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันจะมีอะไรแจ้งเข้ามาเนี่ยส่วนมากถ้าตำรวจเขาจะมาเป็นรูปแบบของจดหมายหมายเรียกหมายศาลนะครับมาถึงที่บ้านเราไม่ค่อยมีหรอกที่จะโทรมาติดต่อตรงก่อนเพื่อขอเช็คข้อมูลเบื้องต้นมาขอสืบพยานทางโทรศัพท์อย่างนี้เนี่ยเพราะตามจริงแล้วเนี่ยเขาต้องมีการนัดหมายให้ไปเจอกันที่สถานีตำรวจเป็นหลักนะครับเพื่อไม่ว่าจะเป็นการเรื่องของขอเอกสารการยืนยันตัวตนนะครับหรือแม้แต่การทำเรื่องฟ้องร้องก็ตามนะครับก็หวังว่านะครับทุกคนที่ได้ชมคลิปนี้นะครับก็น่าจะเข้าใจนะครับถึงเรื่องของรูปแบบที่มิจฉาชีพเข้ามาหลอกลวงเรานะครับเรียกว่ามันต่อยอดมันขยายนะครับเรียกว่ามีการเพิ่มทริคนะครับเพิ่มรูปแบบเข้าไปนะครับให้มีการหลอกล่อจากหลายแง่มุมมากขึ้นแต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าเราระมัดระวังดีๆนะครับมีการเช็คข้อมูลก่อนนะครับตรวจสอบกับญาติพี่น้องของเราเองหรือแม้แต่หน่วยงานจริงๆนะครับที่เขาโทรแจ้งเข้ามาไม่ไปหลงเชื่อเบอร์ที่โทรเข้ามาตั้งแต่แรกนะครับอันนี้ก็น่าจะช่วยให้เราสามารถปลอดภัยจากเรื่องเหล่านี้ได้นะครับอย่างไรต้องระมัดระวังนะครับผมพวกภัยร้ายต่างๆจากทั้งโลกของไซเบอร์แล้วก็การที่โทรเข้ามาหลอกลวงเราด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากแชร์นะครับคลิปนี้ด้วยเผื่อใครที่แบบว่ามีญาติพี่น้องอยู่ต่างจังหวัดครับจะได้ไม่ไปหลงกลนะครับมิจฉาชีพที่ใช้โทรศัพท์โทรเข้ามาหลอกเอาเงินเราไปนะครับ